สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันทศพรว่องไวกลยุทธ์ในช่วง Biz Box นะคะ ช่วงที่จะพาท่านผู้ชมไปเปิดกล่องความคิดไอเดียการทำธุรกิจที่น่าสนใจค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ย่านพระนครนะคะ อยู่ในร้านน่ารักน่ารักแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าชามเรินสตูดิโอเห็นนะคะจะมีงานปั้นน่ารักน่ารักมากมายเลย แต่ว่าร้านนี้นะคะไม่ได้มีแค่งานปั้นสวยๆงามๆแต่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปนะคะเพื่อให้คุณสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานของคุณเองได้ วันนี้นะคะเราจะพามาพูดคุยถึงไอเดียการทำธุรกิจและการตลาดของชามเรินสตูดิโอกับคุณนิกณัฐพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนวคิดในการก่อตั้งชามเรินสตูดิโอมีอะไรบ้างคะ
แนวคิดในการก่อตั้งก็คือเอ่อเราใช้ความรู้ที่เราเรียนมาครับทำนำมาทำธุรกิจ
ค่ะ
ที่เราสามารถบริหารได้เอง
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าตัวสตูดิโอที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะอาจจะเป็นขายงานของเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดในเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยมันอยู่รอดไหมคะ
ตอนแรกๆอ่าความเป็นไปได้ยากครับ
อืม
ต้องต้องมีความเป็นธุรกิจมากกว่าที่คิดตอนแรกๆเยอะเลย
ค่ะ อืมค่ะเพราะว่าธุรกิจงานคือเหมือนว่าธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจศิลปะถ้าพูดถึงในเมืองไทยนี่เซรามิกได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ เซรามิกยังไม่ค่อยได้ได้รับความนิยมเท่าไหร่ครับจะไม่เหมือนงาน
ค่ะ
paint
อืม
งานทั่วๆไปครับที่ที่ที่คนอื่นเขาเข้าใจง่าย
ค่ะ อืม
ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเป็นการปั้นหม้อปั้นไหปั้นจานชาม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยต้องเอาเวิร์กช็อปเข้ามาช่วยหรือเปล่าคะ
เอ่อเป็นเวิร์กช็อปเราเป็นส่วนหนึ่งครับในการที่จะหารายได้เนาะในการเลี้ยงธุรกิจตัวเนี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เพิ่มความเป็นศิลปะเข้าไปด้วยครับ
อืมอย่างตัวคอร์สเวิร์กช็อปเนี่ยพูดถึงปัจจุบันมันได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนอะคะ
อืมกระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
อย่างอ่าจะเห็นว่ามีคนเรียนเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีอ่าสถานที่เวิร์กช็อปอื่นๆก็เปิดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอืมเราทำโฆษณาหรือว่าประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางไหนบ้างคะ
อ่าเนื่องจากงบที่จำกัดครับผมเราก็อาศัยโซเชียลมีเดียเนาะตามยุคสมัยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าช่วยโปรโมทไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นปากต่อปากครับผม
ค่ะ ยากไหมคะปั้นเซรามิก
อ่าไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
ไม่ยากและไม่ง่ายถ้าอย่างนี้ต้องลองไปปั้นดู
<laughs> ต้องลองครับ
ว่าปั้นว่ายากหรือง่ายยังไง
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสตูดิโออยู่ชั้นสามใช่ไหมคะค่ะงั้นเดี๋ยวขึ้นไปดูเลยค่ะ
ใช่ครับ เชิญครับ
พูดถึงว่าการทำงานศิลปะเนี่ยค่ะเราได้ได้เงินด้วยเหนื่อยไหมคะยากไหมทำธุรกิจของเกี่ยวกับศิลปะ
เออจริง ผมไม่ได้เริ่มมาจากเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องธุรกิจเท่าไหร่ตอนแรก
ค่ะ
เพราะว่า เด็ก เหมือนเด็กอาร์ตทุกคนก็ไม่ค่อยจะ
ค่ะไม่ค่อยตรงนี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยจะเรื่องตรงนี้เท่าไหร่แต่พอทำจริงๆแล้ว มันได้ประสบได้ใช้ประสบการณ์ที่ที่ทำงานอย่างอื่นมาก่อนนะครับ
ค่ะอืม
อย่างผมทำงานประจำ ที่อื่นก็เอาประสบการณ์มาใช้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มี เนี่ยครับมี partner ที่เขาเป็น
ค่ะ
เขามีความรู้ทางด้านนี้มาช่วยครับ
อืม อือหือ
ก็ ทุกอย่างก็คุยกันประชุมกันแล้วก็ทำตามแผนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะตอนนี้เรามองแนวโน้มไอ้ธุรกิจแบบเป็นศิลปะที่เป็นเวิร์กช็อปศิลปะแบบนี้ในเมืองไทยอะค่ะมองแนวโน้มว่ามันจะเติบโตมากแค่มากน้อยแค่ไหนในอนาคตอะค่ะ
อืมผมว่ามันก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับเติบโตได้ เรื่อยๆ
ค่ะ
ทีนี้ ก็อยู่ที่ว่าคิดว่านะครับคิดว่าอยู่ที่ว่าตัวของคนทำ สตูดิโอที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันก็มีหลายอย่างที่แบบเปิดไปตามกระแสบ้าง
ค่ะ
หรือ อาจจะไม่ไม่ได้ รู้จริงๆเป็นแนวแบบนักลงทุนอย่างอย่างนี้ก็ อาจจะทำให้ลำบากหน่อย
ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำธุรกิจประเภทนี้คืออะไรอะคะ
จริง เหมือนกับธุรกิจประเภทอื่นนะครับ
อืม
ก็ต้องซื่อสัตย์เนาะมีจรรยาบรรณอาชีพของตัวเองอะครับ
ค่ะอืม
อืมแล้วก็ ทำยังไงให้รักษาคุณภาพ ของของการสอนเราไว้บรรยากาศ
ค่ะ
บางทีอะไรที่มันได้มากกว่าการสอนหรือว่าการทำแบบเนี้ยมันคือเหมือนมาพักผ่อน
ค่ะอืมกลุ่มเป้าหมายของเราส่วนใหญ่เป็นใครอะคะ
เออจะจริงๆตอนแรกกะไว้คิดไว้ว่าเป็นวัยทำงานครับผม
ค่ะ
แต่พอทำไปทำไปมันเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆจะมีเด็กๆมาเรียนจะมีเอ่อ
อืม
คนสูงอายุคนสูงวัยมาเรียนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ทำไมตอนแรกถึงคิดว่าเป็นวัยทำงานนะคะ
ก็ อาจจะคิดมาจากว่า สภาพบริบทกรุงเทพอะครับมันมันเป็นมันเป็นเมืองเนาะทำงานที่แบบ
ค่ะ อืม
วุ่นวายแล้วก็ไม่มีเวลา พักผ่อน
อืมคือวาง positioning ตัวเองเลยว่าอ่าชามเดินสตูดิโอเนี่ยจะเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับคนที่ต้องการมาผ่อนคลาย เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ป่ะคะ
ครับครับช่วยผ่อนคลายด้วยครับแล้วก็ ศิลปะมัน ในความคิดของของเรามันก็คือ ช่วย
ค่ะ
ให้ชีวิตมัน balance ขึ้น
นี่นะคะผลงานก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือว่าเหลือเกาเกลาอีกนิดนึงใช่ไหมคะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณคุณมิกมากนะคะวันนี้ค่ะที่มาแชร์ไอเดียการทำธุรกิจในงานศิลปะนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
อ่า กดตรงไปตรงนี้ใช่ไหม